ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่า มีเส้นก๋วยเตี๋ยว ลูกสาวก็ซื้อ เส้นก๋วยเตี๋ยวมาแบบนี้มาสองซอง ย่าก็เลยจะมาต้ม เขามีเครื่องเสร็จแล้ว อย่ามาต้ม ย่าก็เก็บผักเก็บอะไรสองซองเนี่ยฉีกไปซองแล้ว ข้างในก็เป็นเส้นหมี่แบบเนี้ย ย่าจะต้มสองซองเนี่ย แล้วย่าก็เก็บผักมาจากในสวน วันนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนไปเก็บ อันเนี้ยผักคะน้า ผักคะน้าหัวอัว ผักคะน้าย่าก็ตัดยอดมา เนี่ย โตกินได้แล้วผักคะน้าย่า ก็เลยแล้วก็เก็บใบโหระพามาใส่หน่อยนึง เดี๋ยวก็จะใส่ผักคะน้าผักหน่อยนึง วางไว้นี่ก่อน นี่ ทีนี้ก็ย่าก็มีลูกชิ้น นี่ ลูกชิ้นหมูเอ็น กับ หมูสไลด์ หมูสไลด์ กับลูกชิ้นหมูเอ็นแค่นี้แหละ นี่ย่าก็ จะใส่ หมูนี่ไปละกันหมูสไลด์เนี่ย เดี๋ยวเราทำสักสอง ไม่รู้จะได้สัก3ถ้วยมั้งมันมี3คนกันเนี่ย ใส่หมูไปเลยหมดเลย แล้วก็ลูกชิ้นลูกชิ้นอร่อย ใส่ลูกชิ้นไปเลย ชิ้นหมูเอ็นอ่ะ เดี๋ยวใส่เครื่องเครื่องเขามีมาเสร็จน่ะ แค่นี้ก่อนลูกชิ้น อีกหน่อยก็ได้มัน3ถ้วย เดี๋ยวพอเดือดก็โอเคเลย ทีนี้ย่าก็จะ หั่นผักคะน้าหน่อย นี่ผักคะน้า หั่นผักคะน้าหน่อย หั่นผักคะน้าให้ เดี๋ยวเลื่อนออกไปหน่อย หั่นผักคะน้าใส่ถ้วย ตามถ้วยมีลูกชายกับ หลานชาย แต่หลานชายเขาคงไม่กินผักคะน้าหรอกก็มีย่านี่แหละ เก็บมาหลายต้นเลย ปลูกใส่กระถางไว้ไงแฝนไว้แต่ฝนตก ตอนนี้ฝนกำลังตกเลย ตกมากเลยอ่ะ ตกตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนเช้าตกแรงอันนี้ นี่แบบปะปลายแล้ว แต่บ้านย่าน้ำไม่ท่วมหรอกเพราะบ้านย่ามันสูงไง ใบกรอบมากเลยอ่ะ ภูมิใจที่เก็บที่คะน้าย่าได้กินแล้ว ภูมิใจมาก ถ้าแฝนน่ะได้กิน แต่ถ้าไม่แฝนนะ ไไม่หนอนก็แมว หอยทาก แล้วก็แมวคุ้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าเอาไว้ต่ำๆเนี่ยบางทีมีรอยคุ้ย แต่ปิดหมดเลยนะ แต่มีรอยคุ้ย แต่ไม่รู้ตัวอะไรเข้าไปคุ้ย ว่าแมวเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวพอนั่นก็ใส่ไปใน เดี๋ยวจะใส่เครื่อง เขามีเครื่องมาให้ เขาบอกเห็นเขาเขียนข้างซองว่าเผ็ดมากนะ เขาว่าโอ้โหคะน้าอ่อนมากเลย คะน้าอ่อนมาก เก็บหักมาเดี๋ยวรอให้เขาแตกใหม่ ทีนี้ก็วางไว้ก่อน ต้มคนละถ้วย เดี๋ยวใส่เครื่อง หมูสไลด์มีอยู่หน่อยเดียว ซื้อมา180หลายวันแล้ว ทำให้หลานกินแบบนี้อย่างเงี้ยเขาคงจะกินอยู่ ต้มน้ำแบบนี้เลยแล้วก็ใส่เครื่องไป เขาก็มีน้ำมาให้ไง เนี่ย ถุงแบบเนี้ย เนี่ย ในถุงอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเนี่ย แบบเนี้ยเขาจะมีเครื่อง เขาบอกเผ็ดมาก ก็จะใส่ไปเลย ลองดูใส่ไปเลย ไม่กันไกลเหอะ ใส่ไปเลย เดี๋ยวไม่อร่อยค่อยปรุงเอาใหม่ เขาบอกอันนี้เผ็ดมาก ย่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกเผ็ดมาก ใส่ไปเลย หลายวันแล้วไม่ได้กิน ลูกสาวเขาซื้อมาให้ หลายวันแล้ว น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลย ย่าจะทำใส่ล้างก้นหน่อยดีกว่า ล้างในถุงเลย เพราะเครื่องมันน้อยไง จุ่มไปเลยดีกว่า ล้างในถุงออกมาเลย ใส่ไหนอ่ะ ใส่ไว้ในนี้ก่อน โอ้ เขาบอกเผ็ดมาก เดี๋ยวอีกซองนึง ใส่เครื่องไปอีกซองนึง ก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูป ซองเท่าไหร่ไม่รู้หรอก เพราะลูกสาวเขาเอามาให้ เขาบอกแม่ เอาไว้ทำคอนเทนต์ <laughs> ลงคลิป เขาว่าอย่างนั้น สงสัยจะเผ็ดจริงอ่ะ เพราะว่ากลิ่นพริกมันออกเลยอ่ะ กลิ่นพริกออกเลย เดี๋ยวใส่ถุงนึงใส่ไปในนี้เลย เขาบอกเผ็ดมาก เขาเขียนไว้อะเผ็ดมาก ย่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเผ็ดขนาดไหน เดี๋ยวล้างก้นถุงใส่หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมันจะน้อยไป ใช้ได้ ทีนี้ก็เก็บซองก่อน มันมีอะไรอีก อ๋อ มันมีถุงอะไรอีกถุงนึงอะ เครื่อง มีเครื่องอีกอย่างละถุงอะ ถุง เครื่องอะไรอย่างไม่รู้ ใส่ทีเดียวเลย มันต้องใส่ในน้ำไปเลย แล้วเราก็ใส่เส้น เดี๋ยวค่อยใส่ผัก สงสัยจะเป็นเครื่องปรุงรสเขาอะ ไม่เขาจะมีปรุงรสของเขามาเสร็จไง เดี๋ยวเอาใส่ถุงนี้ทิ้งแล้วกันขยะ ถุงของเขาโอ้กินพริกไทยแบบก๋วยเตี๋ยวเรือเลยอะฉุนกึกเลย ใส่ให้หมดสองถุงนี่แหละ อันนี้เขามีกระเทียมเจียวมาสองซองเอาไว้ก่อนเอาไว้โรยตอนใส่ถ้วย เทียมเจียวอ่ะ เดี๋ยวกินจะไม่หอมไง แล้วก็มีเครื่องนี้มาอีกอย่างละถุงก็ใส่หมดเลยแหละ อร่อยก็อร่อย ยังไม่เคยกินหรอกครั้งแรก มันเป็นผงอะไรอ่ะอันเนี้ย เดี๋ยวอีกถุงนึงต้องลองชิมดูก่อนว่าเป็นผงเปรี้ยวหรือผงอะไรเดี๋ยวใส่น้ำจะเปรี้ยวโอ้นี่ไง ใส่แล้วเป็นน้ำแบบก๋วยเตี๋ยวเรือเลยเนี่ยค่ะ เป็นน้ำแบบก๋วยเตี๋ยวเรือหอมๆเลยโอเคเลยนะคะเนี่ยแต่ว่ารสชาติยังไงไม่รู้อ่ะ รสชาติยังไม่ได้ชิม ถ้าอร่อยอย่าซื้อมาทำบ่อยๆมันจะได้ไม่ต้อง ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อนว่าเป็นไง เป็นเครื่องเขา มันเป็นไงจืดๆ จืดอยู่ ใส่หมดเลยแล้วก็ชิมคงจะอร่อยแล้วล่ะเพราะเขาปรุงแต่เส้นมีสองถุงสองถุงก็เดี๋ยวเอามาม่ามั่งก็ได้ เดี๋ยวก็เรียกลูกมากินเรียกหลานมากิน สองห่อสองห่อก็พอละใส่เส้นไปก็คงจะพองเดี๋ยวจะชิมน้ำก่อนว่าเป็นไงยังไม่ได้เอาช้อนออกมาเลย เดี๋ยวเอาช้อนมาชิมก่อนเข้าครัวก่อน แป๊บหนึ่ง เข้าครัวช้อนแป๊บ ชิมก่อนค่ะ ได้ช้อนมาแล้ว รสก๋วยเตี๋ยวแน่ อร่อยเลย อร่อยก๋วยเตี๋ยวแล้ว ใช้ได้แล้วใส่เส้นแล้ว ลูกชิ้นบวบ เดี๋ยวเอาถ้วยมาตักกิน หมูก็สุกแล้ว เอาเส้นใส่กัน ใส่ไปเลย ขี้เกียจรอขี้เกียจลวกลวกไปในนี้แหละ สองถุงเนี่ย เส้นหมี่สองถุง เขามีมาให้เสร็จเส้นก๋วยเตี๋ยวอะ ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องเข้ากับเส้นหมี่นี่แหละ เดี๋ยวใส่ผักคะน้าโรยหน้าหน่อย อร่อยแล้ว ผักคะน้าหน่อยค่ะ เอาโคนมันใส่ เพื่อให้ผักคะน้าสุก เดี๋ยวผักคะน้าไม่สุก น้ำอร่อยมากแล้ว น้ำเขาพอดีเลย ลูกชิ้น เดี๋ยวจะกินแล้ว ค่ะ ย่าก็เสร็จแล้ว ย่าก็ตักใส่ถ้วยมาเนี่ย ย่าจะกินแล้วเนี่ย ว่ารส เรียบร้อยแล้ว วันนี้ต้มก๋วยเตี๋ยวกิน วันนี้ก็คงจะไม่ถ่ายกินละค่ะ ถ่ายแค่นี้ละค่ะ ต้มก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดูสักนิดนึงก็ได้ว่ารสชาติเป็นไง ย่าจะกินให้ดูสักนิดนึง ว่ารสชาติมันอร่อย อร่อยจริง ไม่ต้องปรุงอะไรเลย เขาปรุงมาเสร็จเลยอะ แต่ถ้าเราอยากกินเปรี้ยวอีกหน่อยเราก็ใส่น้ำส้มไป อร่อยแล้วค่ะ รสชาติพอดีเลยนะเนี่ย ทีหลังต้องซื้อมาติดบ้านไว้ละ ซื้อลูกชิ้นซื้ออะไรติดบ้านไว้ วันนี้ย่าคงจะกินให้ดูแค่นี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ย่ามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาด้วยนะคะ